บทเรียนนี้นะครับจะมาคุยเรื่องข้อระวังมือใหม่นะครับที่ชอบนำสินค้ารอบตัวมารีวิวระวังโดนละเมิดนะครับผมนี่ก็จะเป็น3 scenario นะครับ ซึ่งชอบทำผิดแล้วไม่รู้ว่า คลิปผิดเพราะอะไรนะครับ scenario แรกนะครับคือ สินค้าที่อยู่ในคอนเทนต์กับสินค้าที่เพิ่มลิงก์ไม่ตรงกันถึงแม้ว่าจะมีลักษณะคล้ายคลึงกันแต่ไม่ตรงกันคุณก็จะโดนละเมิดถามว่ามันคืออะไรก็คือสมมติผม จะรีวิวสินค้าฮาตาริรุ่น 201 นะเป็นสีส้มอย่างเงี้ยแล้วคราวนี้สินค้าในตะกร้าเนี่ยชิ้นแรกก็ เป็นสินค้าตัวเดียวกันแต่เราก็ด้วยความที่ว่ากลัวว่าสินค้าเดี๋ยวตัวแรกมันหมดเราก็เลยไปเอาสินค้าอื่นในร้านเดียวกันหรือร้านอื่นนะเพิ่มเข้าไปก็คือเป็น สินค้า พัดลมยี่ห้อเดิมเนี่ยแหละแต่ว่าเป็นคนละรุ่น ซึ่งถ้าเราดูลักษณะภายนอกอ่ะมันจะไม่รู้ว่ามันคนละรุ่นเช่นมันเป็นรุ่น 2020 แต่ว่ารูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยมัน ถ้าดูผ่านๆคล้ายคลึงกันดีกว่าประมาณนี้แต่ปรากฏว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันคือแค่แบรนด์เดียวกันคนละรุ่น อย่างเงี้ยก็ไม่ได้ซึ่งความหมายคือมันตรงคือต้องตรงทั้งหมดเลยนะไม่ใช่ว่าคนละรุ่นแล้วคนละสีอันเนี้ยก็ยิ่งจะต้องระวัง เช่นเราทำรีวิวเนี่ยเป็นสีนี้แล้วมันเสือกคนละรุ่นอีกเนี่ยอันเนี้ยระวังโดนนะครับ scenario ที่2นะครับคือสินค้าที่อยู่ในคอนเทนต์กับสินค้าที่เพิ่มลิงก์มีลักษณะภายนอกที่เหมือนกันแต่สินค้าที่เพิ่มลิงก์เป็นของปลอมและเมื่อคุณทำคอนเทนต์ไปแล้วระบบมาจับได้ภายหลังว่าสินค้าที่เพิ่มลิงก์เนี่ยเป็นของปลอมคุณก็จะโดนละเมิดไปเช่นเดียวกันนะคือคอนเทนต์ที่เราทำเนี่ยกับสินค้าลิงก์ภายนอก มีความแค่เหมือนนะแต่สินค้าที่เพิ่มลิงก์เนี่ย ปรากฏว่าไม่แค่เหมือนไม่พอมันยังเป็นของปลอมเคยได้ยินไหมคือของแท้เกรด A อะแต่ว่าตอนที่เรารีวิวอาจจะเป็นฮาตาริสมมตินะฮาตาริของแท้แต่ว่าคุณไป เอาสินค้าพัดลมจีนอ่ะคือมันเหมือนของฮาตาริมากเลยแต่ว่าปรากฏว่ามันเป็นของก๊อป แต่ตอนที่คุณทำคลิปออกไปมันคือคลิปของแท้แต่สินค้าที่อยู่ในตะกร้าไม่ใช่ของแท้ตามในคลิปอย่างเงี้ยคุณมีโอกาสที่สมมติคือ ถ้าคุณทำคลิปมันจะดีไม่ดีไม่รู้ว่ามันมีโอกาสติด คลิปไวรัลแล้วคุณกำลังเกิดยอดขายเนี่ยแล้วคุณมาโดนเรื่องเนี้ยตะกร้าเนี่ยหลุดออกจากคลิปเลยนะคือคุณก็อดทำรายได้แถมผิดโดนละเมิดด้วยซึ่งข้อแรก ก็โดนเคสเดียวกัน ถ้าสมมุติว่าคลิปกำลังมันโอเคหมดแต่คุณแค่แปะสินค้าไม่ตรงเนี่ยคุณก็โดนถอดตะกร้าออกจากคลิปเนี่ยคุณก็อาจจะหัวเสียกันได้เลยนะ scenario ที่3นะครับคือได้สินค้ามาจากร้าน ค้า A จะมาซื้อมาหรือว่าได้ตัวอย่างฟรีมาก็ได้แล้วแต่เรานะแต่เรากลัวว่าสินค้าร้าน A นะจะหมดสต็อกคุณก็เลยไปแปะสินค้าร้าน BCD แต่ปรากฏว่าสินค้าจากร้าน BCD อ่ะเป็นสินค้าที่ไม่มีคุณภาพไม่ตรงปกคือตอนเรารีวิวจริงเนี่ยคือรีวิวจากของจริงแต่มันไม่ใช่ร้าน BCD ไง แล้วปรากฏว่า BCD เขาอาจจะไม่ใช่สินค้าสเปคเดียวกันทั้งหมดหรือคุณภาพเนี่ย โรงงานของเขาไม่ได้เหมือนร้านที่เรา นำสินค้ามารีวิวปรากฏว่า ทำให้เกิดรีวิวเชิงลบหรือว่า feedback ที่ไม่ดีแล้วลูกค้าก็ซื้อสินค้าจากคลิปที่เราแนะนำเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่ตะกร้าคุณจะปลิวนะ โอเคนะ อันนี้ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ creator ก็จะได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันก็คือเคยได้ยินไหมที่เขาบ่นว่าโอ๊ยคลิปติดแล้วแบบโดนลบตะกร้าคือโดนหักคะแนนคลิปปลิวอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เกิดจากตรงนี้ ไม่ได้มีแค่ว่าคุณรีวิวแล้ว เห็นที่อยู่จัดส่งหน้ากล่องพัสดุอะไรเงี้ยนะมันก็ยังมีรายละเอียด detail ในเรื่องการทำสินค้าไม่ตรงปกด้วยซึ่งถ้าเราอุตส่าห์ทำคลิปแล้วก็ทำให้มันถูกต้อง และไม่ต้องมานั่งกังวลว่าหลังจากคลิปติดไปเนี่ยคุณจะโดนลบตะกร้าทิ้งไหมแล้วก็แปะสินค้าในหนึ่งคลิปอะได้หลายสินค้าก็จริงแต่ ถ้าไม่ตรงก็ไม่ควรที่จะแปะเพราะว่ามีโอกาสที่ถ้าหนึ่งในนั้นนะมันสินค้าตรงอยู่แล้วแต่ตัวอื่นไม่ตรงอ่ะแล้วมันโดนลบทั้งหมดเลยนะคุณก็อาจจะขาดรายได้ไปได้เลยนะครับผมอันนี้ก็ให้มือใหม่ระวังกันครับ